ครับกับสวัสดี เอฟ ซี รอบค่ำนะครับ ครับมื้อนี้นะครับก็มาตามต่อกันอีกครับ มาแบบค่ำๆนะครับ เลขลับวงในรัฐบาลลาวนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ลับวงในจากสปป.ลาวนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ เอฟ ซี ที่รอคอยนะครับ ผู้ใดส่งมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นของบ่าวลาวนะครับส่งมาให้ บ่แม่นตัวเลขของเพิ่นนะครับเด้อ อันนี้บ่แม่นตัวเลขของเพิ่นนะครับบ่าวลาวเพิ่นส่งมาให้ครับ สายด่วนวงในนะครับ สายด่วน สายด่วนวงในลาวพัฒนานะครับ อันนี้นะครับบ่าวลาวเพิ่นบอกว่าบ่ให้เปิดเผยตัวตนเพิ่นนะครับ เพิ่นส่งมาให้ก็ถือว่าเป็น สายบุญของเพิ่นนะครับ เพิ่นส่งมาให้เพิ่นบ่อยากออกชื่อเสียงเรียงนามนะครับ เพราะว่า นะครับเลขมีที่มานะครับของ สายด่วนวงในลาวพัฒนานะครับ ครับ มาเบิ่งไปนำกันนะครับ ที่จริงเซียนนาดีอยากโซ่นะครับโซ่ให้พี่น้องเห็นเฮาในในไลน์นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่อยากเปิดเผย เอ่อ ตัวตนเพิ่นนะครับเด้อ หน้าโปรไฟล์เพิ่นก็บ่ให้เห็นนะครับ เลขลับวงในนะครับ สายด่วนวงในมาแล้วนะครับ เอามาแล้วครับพี่น้อง ด่วนๆนะครับ อันนี้ก็สับสนคือกันนะครับถ้าตัวเลขมาหลายอย่างนะครับ พี่น้องก็อย่าหวั่นไหวนะครับเพราะว่า ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับบ่อยากให้ ว่าเอาตัวเลขมาหลายแท้นะครับเซียนนาดีก็ ทำคลิปเกี่ยวกับ YouTube เนาะครับก็เฮาก็ต้องการยอดวิวนะครับ อันนั้นตัวเลขสิเข้าบ่เข้านี่ อันนี้เซียนนาดีบ่ได้การันตีนะครับแต่ว่าเซียนนาดี การันตีแต่เลขเจ้าของนะครับสิเข้าสิหลุดก็คือเลขของเซียนนาดีเท่านั้นนะครับที่เซียนนาดี ลงทุนไปนะครับอันนี้เลขคนอื่นนะครับก็มาลงให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ พี่น้องเฮาสิใช้ ก็ใช้พิจารณานะครับในการรับชมนะครับ จัดหนักสอง มาลักษณะนี้นะครับเพิ่นส่งมาให้นะครับ ห้าดาวนะครับสองห้าดาวเน้นนะครับ เน้นเน้น นะครับ สองสาม สามสองนะครับ อันนี้ชุดรูดนะครับเด้อชุดรูดนะครับ รูดสองนะครับก็มี สองศูนย์นะครับ สองหนึ่งนะครับ สองสามนะครับ สองสี่นะครับ สองสี่แล้วก็ สองห้านะครับ สองแปดนะครับผม มีอยู่แค่นี้นะครับ เอาเอาแบบด่วนๆให้พี่น้องเฮานะครับรอบค่ำนะครับ ก็ยังมีตามมาอีกนะครับเดี๋ยวนี้ของนาน่านะครับของนาน่าส่งตัวเลขมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ตามต่อกันอีกนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้ พิจารณาญาณในการรับชมรับฟังนะครับ อันนี้วิ่งลูดสองอัดหนักๆนะครับ อันนี้ลูดนะครับลูดสองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองสี่สองห้าแต่ว่าสองหกบ่มีนะครับมีแต่สองแปดนะครับ บ่าวลาวว่าเลขมีที่มานะครับเพิ่นบ่เปิดเผยตัวตนนะครับ บ่แม่นตัวเลขของเพิ่นนะครับเพิ่นว่า เพิ่นเพียงแต่อยากส่งแนวทางมาให้นะครับเซียนนาดีได้ลงให้พี่น้องเฮาได้ ถูกไปนำกันนะครับ เลขลับวงในนะครับอันนี้จากวงนอกวงในเซียนนาดีบ่เข้าใจคือกันนะครับเพิ่นส่งมาให้ ให้เขียนจังซี่นะครับก็ลงไปตามเพิ่นบอกมานะครับ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไปนำกันครับ เอาลืมใส่วันที่นะครับโอ้ยฝ่าวหักหลาย ใส่วันที่ก่อนนะครับ วันพุธนะครับ สิบสามกย หกหก เอา วันที่อยู่ข้างล่างนะครับเด้อวันที่อยู่ข้างล่างนะครับ จนค่ำแล้วนะครับ เอฟ ซี บางท่านที่ว่าอยู่เนาะเอ้าค่ำแล้วมาลงเฮ็ดหยังนะครับ โทรศัพท์มีมีปัญหานะครับ เฮ็ดหน้าปกบ่ได้นะครับก็เลยมีปัญหาเลย ลงค่ำแต่นี่ก็ยังลาดขาดหลายนะครับปู โคราชก็บ่ได้ลงนะครับเซียนปาตานพอแต้ม ก็บ่ได้ลงแล้วก็ ยังอีกหลายอาจารย์นะครับเพราะ แหล่มื้อนี้ก็บ่ได้ลงนะครับพลาดโอกาสไปหลายครับรอบนี้ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ สายด่วนวงในลาวพัฒนานะครับจัดหนักสองนะครับ วิ่งจัดหนักๆในเรียกวิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่จัดหนักๆนี่วิ่งสองเน้นสอง สาม สาม สองลูด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปดแต่ว่าบ่มีสอง เจ็ดกับสอง หกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนา สายด่วนวงในนะครับ ครับอันนี้มีวงนอกวงในปันหวยไทยนะครับ <laughs> อันนี้เสี้ยนนาดีก็ ลงให้ตามที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮานะครับสุขุสุขคนเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ ให้โชคมันไปนำกันนะครับกับลาวพัฒนานะครับ ในรอบวัน พุธที่สิบสามนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับขอให้โชคดีกันสุขุสุขคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเข้ามาใหม่ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าอีกเทื่อนึงนะครับ ที เอฟ ซี กดยกโป้ให้นะครับเซียนนาดีก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ กับ เอฟ ซี กับพี่กับน้องนะครับครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ